โครงการพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนทุกช่วงวัย ระดับปฐมวัย ชื่อกิจกรรม หนูน้อยนักฝัน วัตถุประสงค์ เพื่อเตรียมความพร้อมอาชีพมีทักษะอาชีพตามช่วงวัย เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน เหมาะสมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของเด็กอายุ 4-6 ปี เพื่อเป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างครูและผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กร่วมกัน เพื่อให้เด็กฝึกจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และสมาธิ เพื่อให้เด็กมีทักษะในการทำงาน และเกิดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติกิจกรรม เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้เด็กรู้จักอาชีพต่างๆในชุมชน หนูน้อยนักฝัน ครูได้มีการสอบถามความสนใจของเด็กผ่านการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยได้ข้อสรุปว่าเด็กมีความสนใจกิจกรรมระบายสีปูนพลาสเตอร์ ครูได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการระบายสีและการทำปูนพลาสเตอร์ที่เหมาะสมกับเด็กช่วงวัยอนุบาล จากนั้นครูได้จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำกิจกรรมดังนี้ อุปกรณ์ ตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ จานสี แก้วน้ำ พู่กัน น้ำเปล่า ครูมอบอุปกรณ์ให้เด็กๆนำไปทำกิจกรรมที่บ้าน ครูแนะนำอุปกรณ์และอธิบายขั้นตอนในการระบายสีปูนพลาสเตอร์
1 ตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ 2สีสำหรับระบายนะคะ 3พู่กันนะคะ 4แก้วน้ำสำหรับใส่น้ำนะคะ เพื่อใช้พู่กันไว้ล้างพู่กัน
ผู้ปกครองช่วยกำกับดูแลขณะเด็กทำกิจกรรม ผู้ปกครองถ่ายรูป อัดคลิปวิดีโอส่งให้ครูดู เพื่อสังเกตและประเมินผลงานของเด็ก
มีสีดำแล้วก็สีเหลือง
ตัวอะไรลูก
เสือค่ะ ชอบค่ะ
ผลงานความสำเร็จของเด็กๆ จากการทำกิจกรรมทำให้เด็กมีสมาธิ มีจินตนาการ และมีความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้เด็กยังได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมือ ประสานความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา เด็กมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรม ได้ฝึกกระบวนการคิด เลือกระบายสีชิ้นงาน และยังเป็นการฝึกระเบียบวินัย การเก็บอุปกรณ์หลังจากเสร็จกิจกรรมในแต่ละครั้ง เพื่อเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กในการเรียนรู้ทักษะอาชีพตามความเหมาะสมของช่วงวัย
นั่นแหละเขาก็จิ้มทำของเขาว่าตัวนั้นตัวนี้ของเขานั่นแหละทำนู้นอันนี้ของเขาฝ่ายสีนู้นสีนี้ย่าบอกว่าทำอันนี้อันนี้นะเขาก็ทำเขาทำเสร็จก็เอามาให้ดู
ช่วงชั้นที่ 1 ชื่อกิจกรรม การเพาะเห็ดนางฟ้าและการปลูกแคคตัส วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนเล่นเป็นอาชีพ มีทักษะตามช่วงวัย เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียน ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีความเชื่อมั่นและเห็นความสำคัญของทักษะอาชีพผู้เรียนทุกช่วงวัย การเพาะเห็ดนางฟ้าและการปลูกแคคตัส ครูได้มีการสอบถามความสนใจของเด็กผ่านการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยได้ข้อสรุปว่าเด็กมีความสนใจในการเพาะเห็ดนางฟ้าและการปลูกแคคตัส ครูจึงได้ศึกษาข้อมูล รวมถึงจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการทำกิจกรรม ดังนี้ การเพาะเห็ดนางฟ้า ครูจัดหาก้อนเห็ดนางฟ้า จากนั้นครูนัดหมายนักเรียนมารับก้อนเห็ดพร้อมรับใบความรู้การเพาะเห็ด เมื่อนักเรียนได้รับก้อนเห็ดแล้ว ให้นักเรียนนำก้อนเห็ดมาเรียงใส่ภาชนะและหาผ้าคลุม นักเรียนดูแลเห็ดและติดตามการเจริญเติบโต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลรัตน์ ชุ่มบนชู วันนี้หนูก็จะมาลดเห็ดนะคะ เห็ดนางในกันแล้วค่ะ
เมื่อเห็ดออกดอกและบานจนได้ขนาดที่ต้องการแล้ว นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาหารและขายเพิ่มรายได้
อ้าวจับ ดึงออกทีละอัน เออ นั่นแหละ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายราชวิทย์ทรัพย์อเนกผมจะมาเก็บเห็ดให้ยายทำกับข้าว
ยกถ้วยเห็ดมา
การปลูกแคคตัส อุปกรณ์ปลูกแคคตัสมีดังนี้ ต้นอ่อนแคคตัส กระถาง ดินปลูก และหินสี ครูนัดหมายนักเรียนมารับแคคตัส โดยให้นักเรียนลงมือปลูกด้วยตนเอง และมีครูคอยให้คำแนะนำในการปฏิบัติ จากนั้นนักเรียนนำแคคตัสที่ปลูกไปดูแลที่บ้าน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์
สวัสดีค่ะ
แตงอ่อนค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเจนทิมาโชคอุทรค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำขั้นตอนการเพาะเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ ตอนเช้าเราจะทำยังไงคะ
เอากระบองเพชรไปตากแดด 7-8 โมงค่ะ
เอากระบองเพชรไปตาก 7-8 โมงเช้าเพราะอะไรคะ แดดตอนเช้าเป็นไงคะ มันจะช่วยสังเคราะห์แสงได้ดี แล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ แล้วขั้นตอนการรดน้ำล่ะคะ
รดวันละ3 วันรด1 ครั้งค่ะ กระบองเพชรมันไม่ชอบน้ำค่ะ
กระบองเพชรมันจะไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ เราจะลดประมาณ 3 วันเราจะลดครั้งหนึ่ง เพราะถ้าเราลดเยอะมันจะเป็นไงคะ
มันจะตาย
เน่า
มันจะเน่า มันจะตาย รากมันจะเน่านะคะ
นักเรียนติดตามการเจริญเติบโตของแคคตัส โดยถ่ายรูปส่งให้ครู ผลงานนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดนางฟ้าและการปลูกแคคตัส ผลผลิตจากการเพาะเห็ดนางฟ้า นักเรียนนำวัตถุดิบไปประกอบอาหาร นักเรียนสามารถขยายพันธุ์และสามารถต่อยอดนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ช่วงชั้นที่ 2 ชื่อกิจกรรม การทำน้ำยาล้างจาน สบู่เหลวล้างมือ น้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนทุกช่วงวัย เพื่อจัดกลุ่มอาชีพและฝึกความสนใจ มีทักษะอาชีพตามช่วงวัย เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถพัฒนาทักษะอาชีพได้อย่างมีมาตรฐาน มีขั้นตอน กระบวนการที่มีประสิทธิภาพ การทำน้ำยาล้างจาน สบู่เหลวล้างมือ น้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง ได้เห็นความสำคัญของการขับเคลื่อนทักษะอาชีพสู่สถานศึกษา เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากร นักเรียน ชุมชน ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมการทำน้ำยาล้างจาน สบู่เหลวล้างมือ น้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม เพื่อให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ให้นักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงกันรวมกลุ่มกัน กลุ่มละ 4-6 คน จากนั้นให้แต่ละกลุ่มเลือกน้ำยาตามความสนใจ ตัวแทนกลุ่มรับวัสดุอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำน้ำยาล้างจาน อุปกรณ์ในการทำสบู่เหลวล้างมือ อุปกรณ์ในการทำน้ำยาซักผ้า อุปกรณ์ในการทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม ครูให้ใบความรู้ แสดงขั้นตอนวิธีทำน้ำยาต่าง ๆ พร้อมให้คำแนะนำ
น้ำยา อันนี้เป็นน้ำยา ล้างจาน นะ วิธีการทำขั้นตอนครูจะมีให้ ดูในนี้นะเป็นใบความรู้ว่าทำอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไร เวลาไปทำแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอขณะทำ และเมื่อทำแล้วเราใส่ขวด แบ่งเพื่อนๆในกลุ่มให้เท่าๆกันแล้วก็มาส่งคุณครูกลุ่มละ1 ขวดด้วย นะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วไปใช้น้ำยา ใช้ยังไงใช้ประโยชน์ยังไงแล้วก็ให้ถ่ายวิดีโอด้วยว่าใช้ประโยชน์อย่างไร อันนี้ไปทำแล้วก็เรียกกลุ่มมาทำให้พร้อมๆกันนะ จ้า
นักเรียนนัดหมายกันเพื่อศึกษาใบความรู้ จากนั้นลงมือทำน้ำยาชนิดที่กลุ่มของตนเลือก โดยบันทึกวิดีโอและถ่ายภาพระหว่างทำกิจกรรม
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราก็จะมาทำน้ำยาซักผ้ากันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆมาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ขั้นแรกค่ะ N70 ค่ะ500 กรัมค่ะ ต่อมาก็ NP9 ค่ะ500 กรัมค่ะ มาก็สารขจัดคราบ500 กรัมค่ะ
ตามด้วยผงข้นนะคะ 200 กรัมค่ะ น้ำหอม 12.5 ซีซีค่ะ สารกันเสีย 6.5 กรัมค่ะ เทน้ำสะอาดตามเรื่อยๆนะคะ 4.5 กิโลกรัมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนคนไปทางเดียวกันนะคะ
1นำ N70 บวก LAS 50บวก S 24กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ้าวเทลงเลย เทให้หมดเลยทีเดียว เทเลยเทเลย เออ แล้วก็ลูดถุงลงด้วย ลูดถุง ลูดถุงคนไอ คนไปเรื่อยๆลูกคนไปเรื่อย คนเบาๆ คนไปทางเดียว
เมื่อผลิตน้ำยาแล้ว ให้นักเรียนทดลองใช้ และนำส่งครูกลุ่มละ1ขวด ผลงานนักเรียน จากการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ นักเรียนมีทักษะในการทำน้ำยาล้างจาน สบู่เหลวล้างมือ น้ำยาซักผ้า และน้ำยาปรับผ้านุ่ม นักเรียนสามารถนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ได้จริง เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายจากการไปซื้อผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาด และนักเรียนสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมหารายได้ให้กับครอบครัว
สิ่งที่ได้หลังจากการทำนะคะ ตัวน้องนะคะมีทักษะในการกวนน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้เสริมได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนได้ค่ะ